อันนี้เขาต้องหามาตั้งไกลเนาะ
ซุ่มสิแกล้งจังเอา
ห่วยแพงบ่แพงกับแพงอีหลีเหรอบ่ต้องว่าซุ่มจะแพงดอก
ไม่ยอมหมกม่วงปลาจิ
บักม่วงป่า บ่แม่นบักม่วงบ้านดอก
เฮ้ย แมวผ้าผ้าหน้าไปเลยน้ำเผาเนี่ยนะเราบัว
โอ้ยบ่ไปดอก
ฮะ
บ่ไปดอก
ไปรวดผ้าหน้าไปข้าวดิ
โอ้ยผุ่นแล้วเห็ดของง่อยอยู่ผุ่นบ่กล้าไปดอก
ไปเฮ็ดของ พาไปไปส่งฮอดนี่ก็ได้
อยู่นั่นแหม่โอ้ยแล้วจมดีไปนี่ข่อยบ่อยากไปไปโหลดไปโหลดอุ้ย
เออ พาไปนี
โอ่้ยเจ้านี่หน
โอ้ยมึงย่านบ่ซ้ำบ่เท่าเลย
จะล่ำกันจะล่ำกัน เอ้ยจังซี่แน่
แกเงี้ย
นั่นนั่นนั่นเห็นมันนั่นแล้วเห็ดของง่อยอยู่น่ะ อุ้ยเราได้กินหยังวะ
เอาบัว
ไปขอเรากินไหมเจ้าอยากกินดูดิ
ม่วง ม่วงปลาเลยบัว
เจ้าอยากกินบ่
อยากโน่ม่วงปลาหายากดิ
อยากกินก็ไปขอมันกินมา เจ้าจะขอกใส่เลยเลย
ฮะ
จะขอกเลย
ป้ามาย่าไปนั่น
ตาบ่มื่นบ่
เอา
โอ้ยสมน้ำหนามึงบักซกโลกซกล้นบักอื่นลืนบักอาลาดบักซกกระปกไง
โอ้ ย หลอกบ่ดิ มีมันพังไปหรอพ่อเยี่ยม
โอ้ งงข่อยนี้
พากันมาหยังเนี่ย
ตาเสียบ แค่ยังนี่
ห่วยตาบ่มื่นบ่
ตาเสียบเนาะ
ตาแซ่บก็เป็นหยังอันนี้เขาต้องหามาตั้งไกลเนาะ
สิแกล้งจังเอา
ห่วยแพงบ่แพงกับแพงอีหลีเหรอบ่ต้องว่าซุ่มจะแพงดอก
ไม่ยอมหมกม่วงปลาจิ
บักม่วงป่า บ่แม่นบักม่วงบ้านดอกค้อนนี้นี่
กินน้ำนี้
คงบ่ได้ละมั้ง
อ่า
ให้เพิ่นกินน้ำแนว
บ่กลัวมามึงหูบ่กลัวมานะโว้ยบักนี่ไง
โอ้โหแกปากดี
ส่ง
มึงมามึงมาทางไหนพวกสูไปทางนั้นไปไป
มัน
ไป งวย ป้าตัว มูขี่กระตือเอ้ยเดี๋ยวกูหามาได้แล้วมาขอกินน้ำกลัวนี่แม่ป้าตัวจะมันขอผู้ใดมาพาผู้ใดมา เฮ้ยบักหนาเปียงแป้งเอ้ย อืมครับ ป้าตัวกูไม่ให้มึงกินยังไงเนี่ย
โอ้โห โอ้โห มันจะเสียบมันอยากบ่
ฮะ
อยากวะ คิดถึง มึงขาหน้าอย่างนี้นะ
โอ้ยเจ้าสิบ่วางแผนในบ่เจ้าสิเฮ็ดจังได
เออ เออเสียหน้ามึงขาหน้าอย่างนี้
จะมีแผนอยู่บ่ เออโอเคพี่
ขากูรถเสียกูรถ พ่อเยี่ยมพ่อเยี่ยม พ่อเยี่ยม
ยัง
มาเห็นบอกว่าโอนไปน้ำน้ำฝนไหม
เอามันมากับตัวหันไปไหน
ไปคนละทางดิ
เอา
มันขี่รถไปกับน้ำฝนกอดเดียวกันแม่
อยู่ใส่
มันขี่ไปไหนเงี้ยแม่
ปาดโถบักหนาบ่ดังเฝ้าเฝ้าเฝ้าให้ได้หลานเด้อเฝ้าเฝ้า
เอาอี เราจะไปเบิ่งเด้อเฝ้าไปมันมันออกไปว่าหันเลยนั่น
อย่ากินเด้อแม่อย่ากินเด้อ
บ่กินบ่ยังไปเบิ่งค่ะเจ้าได้ยินบ่เสียงรถ
มึง อย่าอย่ากินเด้อแม่อย่าอย่ากินเด้อ
บ่ได้เฝ้าค่ะเฝ้าไปเปียง
เออเออโอ้ยบักผักมึงเอ้ยบักหาหนาไงกองเพี้ยนเลย
ไปเร็ว เรื่องมองแล้ว ตัวพ่อเฒ่าดิตัวไงบ่ว่าเป็นได
ป้า ม่วงปลาขึ้นมีหูหน่อยแบบนี้
เสียบเลย
หึ
มันมีม่วงบ้านปนน้ำแต่ว่านี่เสียบบ่ม่วงป่าหายากหายาก
โอ้ แม่นบ่
หากินง่ายเลยว่าบ่
เฮาได้กินง่ายเลี้ยว
อือหือ
ตัวเบาตัวไงอมบัว
อืม
หวังตัวนะ
แม่มันไปใส่ โอ้ สูมานั่งถาแม่แว่อยู่นี่จี แม่ มันอยู่ใส่ก็แม่
มาอะไร
แม่
มัน
จักน้อยแม่ก็ถือบักกอกนี่แม่เอ้ย บักนาไง โอ้พวกสูมาตัวกินของกูสูหนีทางไหนก็หนีนะมึงไปแม่มึงไปแม่มึงเอ้ย
ห้องนี่เด้อขอได้เลย
เอ้ย ป้าตัว บักทักบ่ล่างกลับไปเอ้ย มึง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 บักแม่ เอ้ยมึงถักนอแม่เอ้ยแม่ กูมันเหลียใจแห้งจะกินบักม่วงกู ตัว เว้ยซุ่มฉีกกระตือกเอ้ย